สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาอัปเดตกาดจริงใจมาร์เก็ตนะครับ เป็นกาดที่เคยพามาเที่ยวละหลายประมาณ 2 ครั้งละ แต่ตอนนี้คือที่กาดจริงใจมาร์เก็ตเนี่ยเขา มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับสถานที่ใหม่นะครับ ว่ามีจากที่เดิมนะครับเขามีการปรับปรุงใหม่เลยทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี่ ตอนนี้เป็นวันแรกที่เขา เปิดให้เข้าแบบว่าเข้ามาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับว่าในบรรยากาศของจริงใจมาร์เก็ตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เวลาเรามาเนี่ย ที่สำคัญมากาดจริงใจมาร์เก็ต พยายามหาถุงผ้ามาด้วยนะครับเพราะว่าจะได้เป็นการช่วยลดขยะนะครับแล้วก็ที่นี่เขาจะแบบว่าเน้นเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นถุงหรือจะเป็น แพ็กเกจในการใส่สินค้าเขาจะแบบว่าเน้นจากธรรมชาตินะครับจะได้ไม่เป็นมลภาวะเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะจ๊ะไป อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดู ออเดิร์ฟที่ออเดิร์ฟด้านหน้านะฮะ นี่เลยนี่ด้านหน้านะครับ เขาก็จะมาตั้งให้เราชม อยู่ด้านหน้าก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านใน ซึ่งด้านในนี่บอกเลยว่า น่าจะอลังการนะฮะ แล้วนี่เป็นอาคารที่เขาปรับปรุงใหม่ นะฮะ นี่เขาแบบว่าทำใหม่หมดเลยนะครับเขารื้อของเก่าออก นะฮะแล้วก็ทำใหม่ เป็นตลาดแบบว่า นี่ นักท่องเที่ยว ก็มาเดินกันเยอะแยะเลย นี่นะฮะ ตอนนี้ก็จะมีการแบบว่า ตกแต่งมากมายนะฮะ มีผ้ามีรูปมี เกี่ยวกับเรื่องตุงนะฮะนี่ ตรงโซนนี้ก็คือแบบว่าดูดีอะนะ มีการแบบว่าประดับประดาอันนี้เขาเรียก อะไรสักอย่างนะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่แล้วมีการเล่นดนตรีด้วยนะนี่ ในส่วนของตรงนี้เคย ที่เป็นร้านขายนะครับเขาก็มีการปรับปรุงเป็นสนามเด็กเล่นนะฮะนี่ เป็นโซนเด็กเล่น นะฮะ มีของเล่นให้เด็กๆเวลาเผื่อว่า เด็กๆมาพาเด็กๆมาด้วยก็จะได้แบบว่าไม่เบื่อ นะฮะ แล้วตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนของผักสดนะครับที่เป็นผักปลอดสารนะฮะ ซึ่ง อาคารเขาก็ทำใหม่หมดเลยนะครับมีการปรับปรุงใหม่หมดเลย นะฮะนี่ จะมีเป็นสองสามอาคารเลย นะฮะนี่ นะฮะนี่ ก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ ผู้คนมาจับจ่าย ซื้อของ ปลอดสารพิษกันนะครับนี่ นะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดู ไม่ต้องเห็นหน้ามันก็ได้เนาะ <laughs> บอกว่าเห็นของมันก็แล้วกันเนาะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดจริงใจมาร์เก็ตโฉมใหม่นะครับที่เขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่ <coughs> เชียงใหม่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ คุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับที่กาดจริงใจมาร์เก็ตนะครับที่กาดคำเที่ยงจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ